สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับเราจะมาพามาทำ DIY นะครับกับแผงโซลาร์เซลล์ solar charger นะครับแล้วก็เครื่องตัดหญ้า แล้วก็แบตเตอรี่นะครับก็เป็นชุดเซตที่ใช้สำหรับ การทำงานนะครับ หรือเป็นชุดนอนนานะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะเอาชุดนอนนาเนี่ยมา ทำการใช้งาน นะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้อง เอ ใช้พลังงานอย่างอื่นหรือเสียตังค์ในการซื้อน้ำมันหรือเสียไฟบ้าน นะครับมันอาจจะยุ่งยากนิดนึงแต่ว่ามันก็ประหยัด งานของเราประหยัด ประหยัดค่าไฟประหยัดค่าน้ำมันของเรา นะครับเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ ว่ามีอุปกรณ์อะไรกันบ้าง นะครับอันดับแรกเลย ก็คือ ลืมบอกไปว่าเราจะมา ทำการตัดหญ้า คือใช้เครื่องตัดหญ้า ไฟฟ้า นะครับเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าขนาดเล็ก นะครับแต่ว่าเราจะมาลุยงานใหญ่กัน ว่าจะสามารถทำได้หรือไม่ นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะครับอันดับแรกเลยก็คือ เครื่องตัดหญ้านี่ นะครับเป็นเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าที่ เราสามารถหาซื้อได้จาก Shopee จาก Lazada หรือเว็บขายออนไลน์ทั่วไป นะครับตัวนี้เอามาดัดแปลงจริงๆมันมีแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ครบเซตเลยที่ชงที่ชาร์จอะไรเรียบร้อย นะครับแล้วก็รุ่นนี้เนี่ย ไม่บอกว่าเป็น กี่โวลต์กี่แอมป์กี่วัตต์เออไม่บอกอะไรเลย นะครับมารู้อีกทีคือ ดูจากที่ชาร์จ ที่ชาร์จของเขาเป็นแบบสิบสองโวลต์นะครับแล้วก็แบตเตอรี่เป็นแบบ สองพัน มิลลิแอมป์ สองพัน มิลลิแอมป์ก็พอเดาๆได้ว่า มันจะเป็นยังไงอ่ะต่อไปนะครับ เป็นแบตเตอรี่นี่แบตเตอรี่ของเรา อันนี้เป็นแบตเตอรี่แบบแห้ง นะครับเป็นแบตแห้ง ก็ซื้อจากร้าน ขาย อุปกรณ์อะไร รถมอเตอร์ไซค์ นะครับห้าแอมป์ เป็นแบบทดสอบเลยซื้อแบบห้าแอมป์มาก็ ใช้ พอแก้ขัดไปก่อนนะครับต่อไปเป็น solar charger เป็นขนาดสามสิบแอมป์นะครับ solar charger ตอนนี้เป็นแบบสามสิบแอมป์ สิบสองโวลต์นะครับอ่า สิบสองทับยี่สิบสี่โวลต์ สามสิบแอมป์ นะครับสูงสุด max สูงสุดคือได้ห้าสิบโวลต์นะครับ ขนาดสิบสองโวลต์ไม่เกินสามร้อยเก้าสิบวัตต์นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูต่อไปเป็น แผงโซลาร์เซลล์ของเรา นี่อันนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์ของเรา นะครับขนาดแผงนะครับเป็นแผงขนาดสิบแปดโวลต์ ห้าสิบวัตต์ นะครับสิบแปดโวลต์ห้าสิบวัตต์ ก็พอที่จะชาร์จ เข้ากับแบตเตอรี่ได้ ง่ายๆนะครับเต็มเร็วๆแล้วก็อาศัยว่า เราทำงานกลางแดด ทำงานกลางแดดเปรี้ยงๆเอา นะครับ ก็อันนี้คือหน้างานที่ได้ทำไปตั้งแต่ตอนสายๆตอนที่มีแดดออกแรงๆนะครับจาก เริ่มจากท่อน้ำนี่เลยเนี่ย ท่อน้ำไปเรื่อยๆนี่มาถึงนี้ นะครับก็คือมันเป็นเครื่องเล็กนะเนาะ แล้วหญ้านี้ก็เป็นหญ้าที่เป็นหญ้าเขาเรียกอะไรหญ้าญี่ปุ่นเนาะ แล้วสูงประมาณเกือบยี่สิบเซนสิบเซนยี่สิบเซนบางที่ก็หนา คือมันเน้นหนาตัดยาก นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานว่าเป็นยังไง กันบ้างดีกว่าเนาะ ครับผมชุดนี้นะฮะก็ได้ ทำการทดสอบมาได้สักระยะหนึ่งแล้วหา หาสิ่งที่ดีที่สุดนะครับตอนแรกต่อต่อไฟออกจากตัว solar charger โดยตรงเนี่ยมัน มันเหมือนว่ามันมันกินกระแสเยอะ นะครับทีนี้ก็เลยได้ไปศึกษาตามคลิปต่างๆเขาบอกว่า ให้หา relay มาใส่รีเลย์มาใส่แล้วทีเนี้ย ไม่อยากหาก็เลยต่อจากแบตตรงมาเลยนะครับจากที่ลองใช้งานก็คือใช้ได้ นานแล้วนะก็คือถ้าแดดออกทั้งวันเนี่ยใช้ได้ทั้งวันเลยนะ ใช้ได้ทั้งวันคือเหนื่อยก็พัก นะครับเหนื่อยเราก็พักเราก็ได้ ได้งานได้อะไรนะครับคือถ้าหญ้า หญ้าไม่หนามากผมว่าทำงานได้ทั้งวันนะครับถ้าถ้าเป็นแบตของมันนะครับ แบตของมันที่เคยได้ลองนะครับประมาณ ยี่สิบ นาทีถึงชั่วโมงหนึ่งเอ้ยไม่ถึงชั่วโมงสามสิบนาทีหมดแล้ว นะครับยิ่งเจอหญ้าหนาๆเนี่ยตัดได้ประมาณ ยี่สิบกว่านาทีก็ หมดสภาพแล้วนะครับต้องชาร์จ อันนี้ถือว่า ได้เรื่อยๆครับ แผงโซลาร์เซลล์ก็เอามาชาร์จอยู่ ในแบตแล้วแบตก็ ถูกนำมาใช้ นะครับเคยลองต่อตรง จากแผงเดี๋ยวจะทำคลิปที่ต่อตรงออกมาดูว่า เป็นยังไง นะครับคือมันก็แรงแหละ มันแรงแล้วมันก็ แต่ว่ามันไม่มีกำลัง มันหมุนแรงคือต้องรอชาร์จให้หมุนแรงๆแล้วค่อยๆตัด นะครับอันนั้นก็ ตัดหญ้าได้ได้ดีอยู่พอสมควร แบบต่อแผงตรงเลย นะครับเดี๋ยวเรามาดูการใช้งาน กันดีกว่านะครับ เอาละครับนี่ก็ ลองความแรงของมัน โอ้ถ้าได้ยินเสียงคือดังมากนะครับ แรงอยู่นะฮะแรงอยู่นะครับก็ ลองกันเลย ว่าตัดได้จริงมันตัดได้จริง นะครับแต่ว่าเสียดายก็คือมันมันเป็นตัวเล็กเนาะ ตัวสิบสองโวลต์นะครับ อันนี้เป็นเครื่องเล็มหญ้าเขาบอกว่าเป็นเครื่องเล็มหญ้าแต่ว่าผมก็มาใช้งานหนัก มาก นะครับ ถ้าแดดหมดก็สามารถใช้ได้ต่อได้อีกสักระยะหนึ่ง ห้าแอมป์ถ้าเป็นแบต แบตของมันสองแอมป์ก็สามสิบนาทีอันนี้ห้าแอมป์ก็คงราวๆสี่สิบนาที ถึงชั่วโมงหนึ่ง นะครับ แต่มันก็ชาร์จได้เรื่อยๆไงมันดีตรงนี้ อันนี้ใบเลื่อยมัน ไม่ได้รับคมสักทีเป็นใบเลื่อยวงเดือนไม่ได้รับคม มันก็เลยกินหญ้า แบบเขาเรียกอะไรมันไม่ได้ตัดอ่ะมันหญ้า มันอาจจะแตกต่างจากเครื่องไฟฟ้านะครับ หรือเครื่องที่ใช้น้ำมันนะครับแต่ว่า ความแรงของมันก็ถือว่าทำงานได้เรื่อยๆ ถ้าเป็นใบใบอะไรนะใบแฉกหรือใบอะไรปกติของมันนะ ใบธรรมดาของมันนะก็ คมอยู่นะครับ รับได้ อะไรรับคมได้แล้วมันก็ตัดหญ้า ขอบถนนขอบทางได้ดีพอรับแล้วคมแล้วก็ตัดเข้าดี ตัวนี้ก็ตัดได้ทั้งวัน ถ้าจะใช้ไฟกลางคืนนะครับถ้าจะใช้ไฟกลางคืนให้ ให้ซื้อ แบตมาเพิ่ม นะครับขนาดแบตเพิ่ม เพื่อที่จะ สำรองไฟ นะครับสำหรับผมคือผมผมไม่ได้ใช้ไฟกลางคืน ผมใช้แค่การทำงานหน้างานช่วงกลางวัน หมดแสงแดดก็เลิกทำเป็นลักษณะแบบนั้นมากกว่า ของทั้งหมดที่ซื้อมานะครับของทั้งหมดที่ซื้อมาก็ซื้อมาจาก Shopee นะครับ ซื้อออนไลน์มาหมดเลยโซลาร์เซลล์ก็ แผงตัวแผงก็ซื้อออนไลน์มา ตัว solar charger แบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม ก็ซื้อจาก Shopee มานะครับแบตแบตไปซื้อหน้าร้าน ตัวเครื่องก็สั่งซื้อใน Facebook ในเพจ Facebook นะครับก็มา DIY เอา นะครับใช้ทำงาน ถ้าจะใช้กลางคืนก็ ไปเพิ่มแบตเอานะครับเดี๋ยวดูอีก การทำงาน แล้วมาสรุปกัน แนะนำให้เป็นรับคมใบมีดมา ก็สรุปเลยนะครับ ก็สรุปเลยนะครับก็คือเราสามารถที่จะ ใช้งานแผงโซลาร์เซลล์ นะครับต่อตรงไม่ใช่ต่อตรงคือต่อผ่าน แบตเตอรี่แล้วเอาโซลาร์เซลล์ชาร์จเข้า นะครับได้เรื่อยๆได้ทั้งวัน นะครับ แล้วก็อยู่ที่หน้างานว่า งานยากหรืองานง่ายถ้างานง่ายก็ใช้พื้นที่ได้เยอะ นะครับแต่ถ้าเป็นงานยาก ก็จะต้อง อ่า ใช้เวลานิดนึงในการทำแต่ละงาน นะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ